โอเคนะคะ สวัสดีค่ะ ก็วันนี้ จะมา มัน โอ๊ย จะมา ของที่ปีสำเพ็งมานะ คือหนึ่งนี่ อันนี้มินิบัน หนึ่ง แล้วก็อันนี้ มีอยู่สองอัน ของที่สำเพ็งนะ แล้วก็อันนี้ สโลว์มากนะ แล้วก็มีอีกอันนึง จะเป็นอันนี้เดี๋ยวแป๊บนึง แป๊บนึง ซูมให้ดู กล้องชอบหลุด นี่นะ อันนี้ก็สโลว์นะคะ นี่มีทั้งหมด5ชิ้นสำหรับของที่เรา ของที่เราไว้นี่นะ สำเพ็งมา คือหมายถึงว่าซื้อมา5อัน อันนี้3นะจ๊ะ นี่นะ อันนี้กับอันนี้สโลว์แต่อันนี้ไม่สโลว์ นะอันนี้ไม่สโลว์ แล้วก็อันนี้นะอันนี้ก็ นิดนิดสโลว์นิดนิดนะ เดี๋ยวแบบนึงปัดมือก็ก่อน ให้มันดู โอเคสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะ บ๊ายบาย อ๋ออย่าลืมดิ มีอีกอย่างรอแป๊บนะ อันนี้ก็เป็นของที่สำเพ็งมาเหมือนกันนะ อันนี้ก็จะเป็นของที่สำเพ็งมาเหมือนกันหนึ่งนะ คือม้าหมาน้อย 10 บาท เป็นโปเกมอน โปเกมอนอยู่ในภาค Black and White นะคะ อันนี้ก็เหมือนกัน สายพันธุ์มังกรนะคะ มังกรนะธาตุมังกร อันนี้ก็ธาตุไฟนะคะ อันนี้ทาเคชิเคยเห็นแล้วนะ เป็นตัวของทาเคชินั่นเองนะคะ ตัวนี้ไม่เคยดูไม่เคยเห็น นะ ไม่เคยเห็น แล้วก็ตัวนี้ ทาเคชิก็เห็นมาแล้ว อันนี้ร่างสองแล้วมั้ง ร่างนี้มันจะเป็นพืชนะ พ่นพิษได้นะ พ่นพิษได้ นี่นะ พวกนี้ก็จะเป็นโปเกมอน เดี๋ยวมาดูกันว่ามีกี่ตัว 1 2 ก็ 3 4 แล้วก็ 5 ขอลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย